เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีคุณตาคนหนึ่ง แกเป็นคนชอบซื้อหวย แกชอบซื้อหวยมาตั้งแต่วัยรุ่น ตั้งแต่หนุ่มๆแล้วล่ะ คือแกเป็นคนชอบซื้อหวยเป็นชีวิตจิตใจ ลูกหลานห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ตอนหลังเขาไม่ห้ามกันละ เพื่อความสบายใจของแก ทีนี้แกซื้อมากบ้าง น้อยบ้าง ตามที่แกนึกจะซื้อ แกก็ไม่ได้มามีทิศทางอะไรหรอก ขอให้ได้ซื้อ ทุกงวด ทุกงวด ทุกงวดเถอะ แต่ข้อดีของแกคือ แกชอบซื้อลอตเตอรี่ แกไม่เล่นหวยใต้ดิน แกไม่เล่นอะไรทั้งนั้น แล้วคุณตาแกก็ไม่เป็นคนที่ไม่เล่นการพนัน นอกจากหวยอย่างเดียว ฉะนั้นลูกหลานก็เลยไม่ห้าม ถามว่าซื้อตั้งแต่หนุ่มจนแก่จนเป็นคุณตาแล้ว เคยถูกบ้างไหม เคยถูกครั้งเดียว ก็นานมาไม่เท่าไหร่ ถามว่าถูกเยอะไหม ก็ไม่เยอะครับ เพราะคุณตาแกถูกครั้งเดียว สักประมาณ 10,000 เห็นจะได้ แต่ว่าถูก 10,000 น่ะ ด้วยความที่ไม่เคยถูกเลย ถึงกับเป็นลม ลูกหลานต้องคอยเยียวยาพัดวีกัน โอ้ย ตอนนั้น ใครๆก็จำได้ แกดีใจนะครับ หลังๆนานก็มา แกก็ซื้อมาเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยทั้งที่ไม่ถูก แต่ความสุขของคุณตา แกไม่ได้มีตรงที่ว่าแกจะต้องถูกหวย ความสุขของแกคือ ขอให้แกได้ซื้อ แล้วได้ลุ้น แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง ล่าสุดครับ คุณตาแกไปจับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ แกไปซื้อหวยชุด ที่นี่หวยชุดอ่ะ เวลาถูกครั้งหนึ่งมันถูกเยอะ ถูกแจ็คพอตอะครับ แกซื้อทุกครั้ง มาหลังๆนี่ ตาเติงกับฝ้าฟาง แกก็มองไม่เห็นแล้วล่ะ ทุกครั้งก็จะให้ลูกหลานคอยตรวจให้ ครั้งล่าสุด แกก็ซื้อหวยชุดมาชุดหนึ่ง แล้วมันถูกแจ็คพอต รู้ไหมว่าคุณตาถูกแจ็คพอตเท่าไหร่ คุณตาถูกแจ็คพอตประมาณ 20 ล้าน ลูกหลานตรวจเสร็จก็ตกใจ โอ้โหคุณตาซื้อหวยถูกขนาดนี้แต่ด้วยความที่ว่า ลูกหลานรู้จักคุณตาดีแค่ถูก 10,000 ครั้งก่อนนู้นแกยังเป็นลมเลย ทีนี้ถ้าถูก20 ล้านแล้วอยู่ๆบอกคุณตาเลยเนี่ย ลูกหลานก็เป็นห่วงว่าคุณตาแกจะช็อกเอา ก็เลยมาปรึกษากัน เอ๊ะจะทำยังไงดี จะให้แกรู้โดยที่แกไม่ต้องช็อกหรือค่อยๆบอกทำคิดแล้วคิดไปคิดมาก็คิดไม่ออก ลูกหลานก็เลยไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน ไอ้ท่านผู้ใหญ่ก็บอกเอางี้ เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่มาดูสิ ถ้าถูกจริง นี่เอาลอตเตอรี่มาให้ข้า แล้วเดี๋ยวข้าจะมีวิธีบอก ลูกหลานก็ โอเค วางแผนแล้วตกลงกันตามนั้น เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นญาติของคุณตานั่นแหละ แล้วเขาก็เป็นคนดี ก็มีการนัดกันว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวบ้านผู้ใหญ่กัน คุณตาแกก็แปลกๆ แกก็โอเค ได้ แล้วก็นั่งคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้สัพเพเหระไปเรื่อย ก็พยายามตีวงล้อมให้แคบเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อย พอถึงจุดหนึ่ง ผู้ใหญ่แกก็แกล้ง ถามคุณตาว่าเอ๊ะคุณตาซื้อหวยมาตั้งเยอะซื้อหวยทุกงวดจนใครๆก็รู้กันแล้วเนี่ย เคยถูกบ้างไหม ฝั่งคุณตาแกก็หัวเราะแฮ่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  ข้าเคยถูกเหมือนกันนะ แต่ก็นานแล้วแหละ ตอนนั้นถูกตั้ง10,000นะ ฝ่ายท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่า ซื้อมาตั้งแต่เด็ก จนเป็นหนุ่ม จนเป็นวัยกลางคนจนแก่แล้วเนี่ยนะ ถูกครั้งเดียว แล้วแกจะซื้อไปทำไมนักหนาวะ คุณตาก็บอกว่าเฮ้ยสมัยก่อนอ่ะ ข้าซื้อข้าคาดหวังนะ ว่าจะถูกแล้วจะเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยากสบายเหมือนคนอื่นก็บ้าง แต่ตอนนี้ข้าซื้อข้าไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก แต่ข้ามีความสุขตอนที่ได้ซื้อ แต่มันตอนที่ลุ้นว่ะ ถ้าไม่ซื้อมันไม่มีอะไรมาลุ้นหวยในวันหวยออก แล้วจะเอาอะไรไปมันวะ คนแก่ก็มันมีอยู่แค่นี้แหละ หลวงผู้ใหญ่ก็เห็นด้วย แล้วก็ถามว่า แล้วที่ซื้อมาเนี่ย ถ้าบังเอิญว่าแกถูกล่ะ เฮ้ย ถูกก็ไม่เยอะหรอก 1,000 2,000 3,000 ข้าก็เอามาซื้อขนมกินให้หลานๆมันกินนี่แหละ ผู้ใหญ่ก็ถามอีกว่าอ้าว แล้วถ้าตาถูกสัก20 ล้านล่ะ บังเอิญถูกสัก20 ล้านล่ะ ตาจะดีใจไหม แต่คุณตาเขาทำหน้าเฉยๆเฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่มีหรอก ข้าไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยคิดว่ามันไม่ถูกไม่เคยคิดจะถูกหรอก ไอ้ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าอ้าวก็ถามจริงๆ ถ้าบังเอิญซื้อไปซื้อไปแล้วถูกสัก20 ล้านเนี่ย แกจะทำยังไง คุณตาก็ไม่เชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้คุณตาก็บอกงี้เอาอย่างนี้ ผู้ใหญ่ก็ขยันขยอถามอีก คุณตาก็ยืนยันว่าแกไม่เชื่อหรอกแกไม่เคยคิดฝันถึง20 ล้าน ทีนี้ พอผู้ใหญ่ถามมากๆคุณตาบอกเอางี้ ถ้าข้าถูก20 ล้านนะ ข้าให้เองหมดเลย ข้าไม่เอาเลยสักบาทหนึ่ง ผู้ใหญ่ได้ฟังดังนั้นก็อึ้งไปพักหนึ่ง สักพักอาการแกก็หายใจไม่ออกเรียกว่าช็อก สรุปแล้วผู้ใหญ่ ได้ยินจากคุณตา ช็อก ตายไปเลย